สวัสดีค่ะ Good morning เช้าวันที่ 2 นะคะ ของการอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ วันนี้เราจะเดินทางไปหุบเขาเทวดาหมู่บ้านหวังเซียนกู่ เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินทางจากโรงแรมเรานะคะ ก็คือโมเดอร์นานะคะ แล้วก็เดินทางไปที่หงเฉียว Railway Station แต่ว่าตรงนี้มันจะมีการต่อสถานีรถไฟ ตอนนี้เราอยู่สถานีรถไฟอยู่ที่สาย 7 สีส้มนะคะ จะต่อสถานีรถไฟไปที่ สีเขียวลาย 2 เพื่อจะไปหงเฉียว Railway Station ซึ่งเราจะไปลงที่สถานีการต่อสถานีเราเนี่ยไปลงที่ วัดจิ้งอัน Temple ก่อน แล้วก็ไปต่อสายสีเขียวนะคะ เดี๋ยวเราเดินทางไปเลยค่ะ
ถูกไหม High Speed Railway เออเออใช่
ใช่จ้ะออกตรงนี้เลยจ้า Speed ถึงแล้วนะคะ หงเฉียว Railway Station เดี๋ยวเราก็มาดูว่าขบวนของเรา 1501 หงเฉียว กับไปฉางเหลา ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะ <laughs> จะเพราะว่าวันนี้จะเดินทางไปหวังเซียนกู่ บรรยากาศของ สถานีรถไฟ ใหญ่พอๆกับสนามบินเลย
ไปไงวะแอน
เราเดินออกมาจาก
ไป departure ชั้น 2นะคะ
สถานีรถไฟไป Departure ชั้น 2 เพื่อจะไปขึ้นรถไฟนะคะ รถไฟความเร็วสูง ใหญ่มาก งงไปหมด
อ๋อสามเจ๊รู้แล้ว ดูสัญลักษณ์
ขึ้นไปชั้นนี้นะคะ น่าจะขึ้น ไปทางขึ้นรถไฟความเร็วสูง
ถ้ามาแล้วเดี๋ยวงงไง
เดินตามขึ้นไป ชั้นนี้ เข้าตรวจกระเป๋าแล้วก็ เอาพาสปอร์ตแล้วก็ให้พนักงานขี่เข้ามาในสถานีได้เลยนะคะสถานีที่ตั้งใหญ่มากแล้วก็มีการโหลดกระเป๋าด้วยขึ้นมาแล้วเราก็มาดู ขบวนที่เราจะไปนะคะ แต่ว่าขบวนอันเนี้ยเราสามารถมา search เอาตรงนี้ได้เลย ว่าชานชาลาที่เท่าไหร่ นะคะ
สะท้อนไว้มองก็ไม่เห็น
ดูได้เลย เราเป็นชานชาลาที่ 2 ที่จะไปช่างเหลาก็ไปหาชานชาลา แล้วก็นั่งรอข้างหน้าได้เลย คนเยอะมาก มาตรงนี้ แล้วก็มาหาชานชาลาถ้าเราไม่ทราบหรือไม่เราก็มาถามพนักงานหน้าเคาน์เตอร์ได้เลย ห้องน้ำที่รถไฟฟ้าความเร็วสูงนะคะเรา สะอาดนะ ก็จะมีต้องบอกว่าห้องไหนว่างไม่ว่าง ถ้าไม่ว่างก็จะสีแดงถ้าว่างก็จะเป็นสีเขียวส่วนหน้าห้องก็จะมีแบบรองและชักโครกนะคะชักโครกก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ เข้าไปทำความสะอาดไหม สะอาดนะคะห้องน้ำใช้ได้ค่ะห้องน้ำดี ลงมาแล้วนะคะ รถไฟมาพอดีเลย เราอยู่ตู้ที่ 5 เข้าตู้ 5 เข้าตู้ 5 ได้เลย นะตู้ที่ 5ทะลุได้เจ๊ เข้ามาเพื่อเชื่อมตู้ที่ 5ตู้ 5ตู้ที่ 5นั่งรถไฟแล้วนะคะ แลกที่นั่งกันเรียบร้อย เจอคนใจดี
แลกกับน้องข้างหลังเพราะน้องข้างหลังก็แยกกับเพื่อนเหมือนกันพอดีเลย แล้วก็ให้หนุ่มๆช่วยยกกระเป๋าให้
ให้หนุ่มๆช่วยยกกระเป๋า ดูกระทึก
อะไรนะ
ไอ้สันหล่อ
ครึกโครม
ออก
สุดในนี้แล้ว
ออกแรงแลกที่นั่ง
ไอ้สันหล่อสุดในนี้แล้วเนี่ยตอนเนี้ย่
ใช ตอนนี้เราซื้อของมากินกันนะคะวันนี้ดูอึกกระทึกครึกโครมดีมากบนรถไฟ นี่
ตีกันนะ
มีที่วางกระเป๋าอยู่ข้างบน ก็ถืออย่างดีว่าวางได้นะ ใหญ่อยู่ ส่วนของกินของเรา
KFC KFC อันนี้อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก
KFC แล้วก็มีน้ำกาแฟขวด
กาแฟขวด
เพราะว่ารอคิวไม่ไหว
รอคิวไม่ไหว
วันนี้เราจะนั่งไปกี่ชั่วโมง
2 ชั่วโมงกว่า แอ อันนี้ลาเต้ ลาเต้ แอน
น้ำ
น้ำปลาโอเค
โอเคงั้นเดี๋ยวเรานั่งก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวระหว่างทางจะถ่ายดูใหม่นะคะ เราลงมาถึงที่ สถานี เซี่ยงเหลา ชางเหลา
สร้างเหลา
ซ่างเหลา <laughs> อาจจะผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนไปบ้างนะคะ ซ่างเหลาเพื่อกำลังจะนั่ง รถแท็กซี่หรือตีตี้เข้าไปที่ หมู่บ้านหวังเซียน
ว่างเซียนกู ว่างเซียนกู
กู นะคะ หรือเรียกว่าหุบเขาเทวดาหรือหมู่บ้านโบราณ
อ่า
ใช่ค่ะ ถ้าไงเดี๋ยวเรา จากตรงนี้ไปเรียกแท็กซี่ แล้วเดี๋ยวเรามารีวิวให้อีกทีนะคะ เราได้เรียกดีดี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็การเรียกก็ไม่ได้ยากมากแต่ยืนหมุดให้ตรงแล้วก็ คนรถก็จะโทรหาเราผ่านแอปดีดี้ค่ะ เราเรียกดีดี้จากแอป Alipay นะคะ ก็ค่อนข้างง่ายอยู่จากสถานี ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปที่พักนะคะ อยู่ในวังเซียนกู
โดน
อันนี้จะเป็นห้องพักที่หวังเซียนกูนะคะ คืนละ 1,000 บาทนะคะ มีอะไรบ้าง ก็คือมีที่นอน มีแอร์ แล้วก็ห้องน้ำ นะคะ นะเป็นงี้ส่วนผ้าเช็ดตัวจะเป็นผ้าเช็ดตัวแบบใช้แล้วทิ้ง แล้วก็มีอุปกรณ์ให้หมดเลยค่ะ มีถึงยาสีฟันด้วยค่ะ สำหรับราคาดีงามมาก แล้วห้องพักก็สะอาดสะอาดมากค่ะ นะคะ ลองมาดูนะคะ ถ้าใครมาwangxianกูก็สามารถแวะมาพักที่นี่ได้นะคะ เดี๋ยวจะ ถ่ายหน้าโรงแรมไปให้ดูค่ะ อันนี้เราก็ถึง หมู่บ้าน หุบเขา วั้งเซียนกู่ แล้วนะคะ แล้วก็จากโรงแรมเนี่ยเขาก็จะมีรถบริการรับส่งขึ้นหุบเขา บรรยากาศ
เดินก็ไกลเหมือนกันนะ แต่ดูเหมือนไม่ไกล
แล้วก็
มันร้อน
สมมุติว่าถ้าเราเดินจากหุบเขาเสร็จแล้วเนี่ย เราก็สามารถเรียก ผ่าน WeChat กับทางโรงแรมได้เลย แล้วเดี๋ยวเขาจะส่งคนมารับเรา กลับโรงแรม นะคะ และเดี๋ยวเราจะรีวิวโรงแรมให้อีกทีนึงโรงแรมพักคืนละพันหนึ่งมั้งคะพันบาท ใช่ โรงแรมดีมาก พร้อมร้านอาหารอยู่ข้างล่าง นะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางไปอยู่ที่ วังเซียนกู่ค่ะ เดี๋ยวกำลังจะพาขึ้นไปบนwangxianกู่อีกทีนึงนะ รถก็มาส่งตรงทางเข้า
ไม่ใช่ รถคนมาเที่ยว
หุบเขานะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปที่หุบเขากันนะคะ แดดดีมากเลยค่ะ แดดดี
แดดดี
<laughs> นะคะ ถือว่าเป็นวันที่แดด แรงพอสมควรค่ะ
สองคน ฮัลโหล
ค่ะ
เดี๋ยว
อันนี้ก็เป็นทางเข้าหุบเขานะคะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่หุบเขานะคะ ถ่ายรูป อันนี้เป็นทางเข้าหุบเขา
อันนี้อารมณ์เหมือนญี่ปุ่นหน่อยสาร
นะคะ
ฮะ
เข้ามาก็มาซื้อตั๋วตรงนี้นะคะ
อ๋อมันมีซื้อออนไลน์ด้วย
ใช้ พาสปอร์ตได้เลย ได้ตั๋วเรียบร้อยแล้วค่ะ เข้าข้างในได้เลย
ซูเปอร์มาร์เก็ต
เข้าไปข้างในได้เลย
เลาส์ กรีนเอนทานไป ซื้อน้ำไหม
เดินเข้ามานะคะ ถึงแล้วหมู่บ้านwangxianกู่ โอ้โห อลังการงดงามสมควรที่จะได้ 4A อันนี้ยังอยู่ข้างล่างอยู่นะคะ ยังไม่เดิน เพราะเราต้องเดินขึ้นไปบนเขานู่น
เราไม่มีแผนภูมิว่าเราควรจะเดินยังไงวะ
แผนที่ใช่ไหม
กันให้วะ
นี่ไปทางนี้ไปทางนี้ก่อนเจ๊ สวย เหมาะสมกับที่ได้ 4A มาก แม่น้ำลำธารทำสวยมาก อันนี้นะคะ เป็นหุบเขาเทวดาวั้งเซียนกู่ เป็นหมู่บ้านที่มีความเป็นมากว่าพันปีนะคะ ตั้งแต่ราชวงศ์ฮั่น ที่อยู่เนี่ยอยู่ในเมืองซ่างเหลามณฑลเจียงซีนะคะ คือแบบว่าเขาวิจิตรการตาและเกินสร้างบ้านขึ้นไปอยู่ข้างบนได้ แล้วก็มีสะพานที่ข้ามหัว และเป็นทางแบบว่าเดินริมเขาถือว่าสวยมาก อันนี้เรานึกว่าเรามา วันหยุด <laughs> แต่จริงๆไม่ใช่วันหยุดนะคะ
ไม่ใช่วันหยุด
เรามาวันพุธค่ะ เรานึกว่าคนน้อย โอ้โห ขนาดวันพุธประชาชนยังคับคั่งขนาดนี้ สวย เดินเลาะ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 ริมเขาไป ซึ่งอันนี้เนี่ย เมื่อปี 2011 เนี่ย ทางรัฐบาลจีนเขาเพิ่งมาเหมือนบูรณะให้ใหม่ แล้วก็เลยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยในระดับ 4A ถือว่าเขาทำได้แบบอลังการมาก เดินขึ้นมาก็มีเหนื่อยบ้างค่ะ โอ้โห แต่ตรงนี้เขาทำแบบ สวยอะ คือเขาเข้าใจทำเป็นแบบน้ำตกลงมา น้ำตกลงมาเลย แรงมาก สวยจริงๆ คือต้องมา ต้องมาสักครั้งในชีวิตค่ะ วั่งเซียนกู่
นี่ไงแก เดินฝั่งนู้นไหม เดินวนขึ้นมาอีกรอบนึง
สวยมาก
มันไปไหนวะ อ๋อขากลับคือไม่ต้องมาทางเดิม อย่างน้ำเลย
เดินไปได้นะเธอข้างในจะเป็นแบบว่าร้านขายของกินเนาะ เข้าไปดูไหม
ไปไหม
ไป
ถ่ายรูปแล้วก็เดินย้อนขึ้น เอาไหม
อืม
ทางไหน
เป็นผ้าแดงผูกเต็มไปหมดเลย ดูขลังดูศักดิ์สิทธิ์ดูสวย หลากหลายมาก
我问你啊，你们家长线，
ดูดวงทำนายด้วยลายมือ
ดูดวงจากลายมืออ่ะนี่ถ่ายนะ
ลองลอง ลองลอง อ่ะฮะแล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อ
อ่ะ นี่ไงอาจจะมีปุ่ม หยดเหรียญสักที่หนึ่ง
จะเรียนตรงไหนไม่รู้ แล้วเราแทบไปแล้วก็หมุนเหรอต้องลองต้องลอง
เนี่ยแล้วก็วางมือ
的手掌，
ตอนนี้กำลังดูดวงอยู่นะคะ
แปลว่าอะไรอ่ะ
请移开您的手掌，请移开您的手掌，
ให้พูดว่าอะไร
请移开您的手掌，
Please please
请移开您的手掌，
อืม
请移开您的手。
ให้ทำอะไรวะ
อ้าวเอาออกไหมอ่ะ นี่ไงอ๋อ
อ๋อหมุนหมุนอ๋อต้องเอามือออก
เขาบอกเขานาเอามือออกไง
แล้ว
หมุนรอแป๊บหนึ่ง หมุนไปหมุนมา
เขาให้ทำอะไรวะ
天乾地坤，时来运转。
แล้วไง
เอามือแตะสิเจ๊มือแตะสิ
วะ อันนี้ออกหรืออันนี้หรืออันนี้
ไม่รู้เอาแตะก่อน
ไม่ได้เสร็จแล้ว
นี่
มาแล้ว
แล้วก็ออกมาช่องนี้
请您在左下角提取结果。
โอเค เรียบร้อย แปด
แต่จริงใบมันคงไม่ออกมาไม่ดีหรอกเพราะว่านักท่องเที่ยวมาถ้าไม่ดีมันก็จะ
ของกินเยอะมาก กินเปล่าๆนะเหรอ
แน่เลยนะ
ฝั่งนี้เต้นแข่งกับเขาหน่อย เป๋มา ข้างบนจะมีร้านนึงนะเจ๊ แล้วก็แวะแล้วก็แวะมาทานกันที่ร้านนี้นะคะ เติมพลัง
ประมาณนั้นพี่ก็หาเรื่องหมุนนี้
ร้านตกแต่งน่ารักมาก เป็นอาหารจีน
เอ้ยสบาย โอ้ยหนึ่งสองเอ้ย
ริมแม่น้
โอ้ยร้อน
ำอาหารที่ตรงนี้ผ่าน
มาสี่ถ้วย
Alipay ก็ได้หรือ WeChat ก็ได้นะคะ แต่ว่าเขาขายเป็นชุดแล้วก็เลยสั่งแบบเป็นชุดมา ชุดหนึ่ง198 หยวนทานได้3 คน
ใช่ มาเป็นโถเลย
เดี๋ยวต้องมาดู <laughs> ว่าปริมาณจะเยอะไหม อาหารมีอะไรบ้าง เพราะเราสั่งเป็นเซต เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ดูที่ได้ 198 หยวนมีดังนี้
เอาเป็นเซตอะเขาขายเป็นเซตเหรอ
ผัดเต้าหู
เป็นเซต
้
2 ถึง 4 คนก็จะม
แกงจื
ี
ด
สี่หกอย่างผัดผักต้มจืดไข่
แล้วต้มจืดไข่กับมะเขือเทศ
เออ
ขายเป็นเซตเขาขายเป็นเซต ไม่มี à la carte <laughs> ไม่มี à la carte
แอนเมื่อกี้เห็น
เพิ่มก็สแกน Alipay สั่งได้เลยค่ะ
Thank you สี่หรือหกอย่างวะอ๋อ
ชามะนาว
เยอะอยู่นะเนี่ยเยอะอยู่นะเนี่ย
ผัดโอ้จักเยอะเว้ย จักเยอะเว้ย Thank you
ผัดผัก ผัดหมู
ชักเยอะอันนี้ไก่อบ
เป็ด ผัดไก่อีกอย่างหนึ่ง
ผัดไก่ต้ม
ใช่ผัดไก่ต้มอีกอย่างหนึ่งอร่อยไหมจ๊ะ
อันนี้ผัด
ที่หายเงียบไปไม่ใช่อะไรนะโซโล่อยู่
กินอยู่
อร่อยหมูผัดพริกรสชาติคล้ายๆบ้านเราแต่พริกเขาหวานเผ็ดหวานอร่อย
กรอบ
อืม
เป็ดเป็นไงเมื่อกี้เป็ดเป็นไง เป็ดย่าง
เจ๊กินไก่
ไก่นี่เหรออ๋ออร่อย อันเนี้ยเซตเนี้ยคือแบบว่าให้เยอะมาก
ไก่อร่อย
จริงๆเหมือนเรามาทัวร์จีน แต่ว่า
กับข้าวแซ่บกว่า
กับข้าวแซ่บกว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าทัวร์ไม่ดีนะ แต่ว่าเราเลือกกินได้ <laughs> แต่นี่เขาขายเป็นเซตเหมือนกันเซตหนึ่งก็ 198 หยวน
แซ่บกว่าถูกกว่า
ถูกปากกว่า โย
แล้วทัวร์มันได้ราคาทัวร์อีกใช่ไหมค่ะ
อืม
พวกกับข้าวพวกอะไรอย่างเงี้ยเราเทียบอย่างเงี้ย
โอเคงั้นเดี๋ยวเรากินกันก่อนนะคะ ให้กี่ดาวคะ
ฮะ
ให้กี่ดาวคะ
ให้สี่ก่อนให้สี่
สี่ก่อนโอเค โอเค
ให้สี่
อันนี้กี่ดาวคะ
เท่ากัน
เท่ากัน4 ดาว <laughs> โอเคเดี๋ยวเรากินกันก่อนนะ โห ตรงนี้ก็สวยหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วก็ขึ้นมาชมวิวต่อด้านบนใน ที่นี่นะคะ
กำลังทำอยู่ก็ยังเปิดไฟเลยดูดิสัน
สวยมาก
คือก่อนจะทำเสร็จอะเปิดไฟก่อนแล้วใครเอาโดรนบินได้ด้วยเหรอวะ
ได้โดนบินได้สวยมาก โห สุดลูกหูลูกตา
แบบ
ไหนโดน
เมื่อกี้
ดูทำเป็นน้ำไหลนี่สันดูเดเจ๋งว่ะแล้วก็ทำเป็นเหมือน
ไฟเปิดก็จะเป็นอีก feel หนึ่งสวย พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าแล้วนะคะ แต่ว่ายังดูสว่างอยู่ แต่ไฟในหมู่บ้านเปิดหมดแล้ว สวยงามมากค่ะ ตอนกลางคืน มีโอกาสแวะมาได้นะคะ เพราะหมู่บ้านนี้มาแล้วคุ้มจริงๆเลย หุบเขาเทวดา วั้งเซียนกู่ บ๊ายบายหุบเขาเทวดา วันนี้อยู่ตั้งแต่เช้ายันมืดเลยค่ะ เที่ยวคุ้มมาก ยิ่งกลางคืนยิ่งสวยมากค่ะ ก็ต้องมานะ เพราะว่า มันเป็นแบบ เขาทำได้สวยมาก สวยไหมเจ๊
เออ
คุ้มไหม หาวหาวแปลว่าง่วง
อ้าว อ้าวด้วย
<laughs> อยู่ตั้งแต่อะไรเช้ายันมืด
เช้ายันมืด
โอ้โห มีความเพลียนิดนึง แต่ก็ยังสวยอยู่ค่ะ กลางคืนก็ยังสวยอยู่ ระหว่างทางเดินก็จะแบบสวยแบบ
สวยจริง กล้องมันไม่สวยเท่าตา
ต้องมาดูแบบดูด้วยตาตัวเองเลยว่าเออสวยจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย แกะสลักเป็นแบบเนี่ยสวยคนก็จะเดินกันอยู่เยอะแยะมากมาย ซึ่งยอดข้างบนก็จะเป็น ซึ่งเมื่อกี้เราก็ขึ้นไปมาแล้วนะคะ แล้วก็ถ่ายวิวข้างล่างลงมา มีโอกาสมากันให้ได้นะคะ สวยมากจริงๆค่ะ สวยตั้งแต่ข้างล่างยันข้างบน แล้วก็หมดทริปวันนี้ 1 วัน
เท่าตาเห็น
นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเดินทางต่อที่หางโจว งั้นวันนี้เรา กลับพักผ่อนที่ห้องแล้วค่ะ บ๊ายบาย